ครับแล้วได้ขนาดนี้เลย ครับไอ้จูงจักไป
เอาเราไปหาเองเหรอ
รับเขาพี่
อ๋อไม่รับ
นี่เนื้อเข่าครับเนื้อเข่าแต่ว่าใส่ถึงนี่
อ๋อ
มันเป็นกระบอกขึ้นไปไพ่น่ะสู่ชีวิตครับ
ใส่เหล็ก
ดามไอ้นี่อันนี้หัวเข่ามันไว้ตัดช่วงนี้ครับใส่ขาเทียมครับ
อันนั้นถึง
ไปเลย ไปเลย
Yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night. Body on my body like a tattoo. Yeah, yeah. So cross my heart and I hope to die. That I only stay with you one more.
ยายได้ออกโทรทัศน์
That I only stay with you one more night. One night.
ของยาย
One more night. One
ปลาขยงหลายอย่าง บางวันปลาข้าวปลาคังก็มีครับ มันได้เป็นบางมือ อยู่พุทธสงฆ์
อันนี้ทำมาจากพุทธสงฆ์
แม่นครับพี่ใหญ่มันจะได้
มีปลากายเนี่ย
ปลากายไม่ได้มาครับพี่น้องวันนี้ไม่ได้มา
เดี๋ยวรอปลากาย
หลังไว้ให้ผมครับ
One more night.
ซื้อหน่อย
200ครับ ครับ200ปลาน้ำมูลครับ
ไป
ครับ อันนี้ถุงละ100พี่น้องยกขึ้นใส่กล้องครับเพราะว่าผมขายอยู่พุทธสงฆ์อยู่พยัคฆ์นาโพปะไทยหนองสองห้อง
เวลาเราจอดตรงไหนเราจะเปิด
เนี่ยพอดีจังสมมติว่าเขาตามหมู่บ้านนี่รถปลามาแล้วเสียเขาก็รอ
มาไป
ได้ยินเสียงเพลง
ได้ยินเสียงเพลงเขาก็รู้ว่ารถปลามาแล้ว
โอ้นี่ <laughs> โอ้
ในบ้าน
เออ
ครับ เอาไม่ได้200ไอ้ 200เดียวเลยปะเอาพิเศษ300
เออ
2 โลฮะพิเศษมาไอ้
โอ้
ก็อย่าหาวางสันไหลพวกจังหวัดเนี่ย
200ครับ
ไม่พวก200
โล200
เอาไว้ก่อนให้
<laughs>
เอาพี่
ปลาน้ำมูล
ครับปลาน้ำมูลครับ
เออ นี่
200ครับ
โอ้โห สุดยอด
เอาแต่ก่อนพี่เฮ็ดอาชีพอิหยัง
อ๋ อผมเฮ็ดนาครับอยู่บ้านนี่แหละครับเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับพอดีบ้านผมติดน้ำมูล บัดนี้ที่บ้านเขาได้ปลามาผมก็เลยไปรับปลาเขามาขายครับ
ตอนแรกๆเป็นยังไง
ตอนแรกๆก็เขาบ่รู้ว่าขายหยังครับบัดนี้ผมก็เลยไปติดเคียงเสียงบัดนี้เขาตามหมู่บ้านตามตลาดเขาก็เลยรู้ว่าโอ้รถปลามาแล้วบัดนี้เขาก็เลย คนเขาก็เลยมารอซื้อมันเป็นจุดขายของผมนะครับ
คือใส่ก็ลักเจ้าของมา
เป็นเอกลักษณ์ของผมครับ
เพลงที่เปิดมีเพลงหยังไงคะ
เพลงเปิดนี่มีเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำเพลงไล่แห่เพลงแดนเพลงสตริงมีเบิดทุกอย่างครับแล้วแต่ลูกค้าเขาขอมาผมก็เปิดให้เพิ่นครับ
อ๋อค่ะพี่ไปขายตามไหนนะคะ
ครับผม ก็ไปผมแลนอยู่แลนบุรีรัมย์แล้วก็แลน พยัคฆ์อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแล้วก็หนองสองห้องปะท้ายอำเภอนาโพอำเภอพุทธิสงฆ์ แลนอยู่เอานี่แหละครับแล้วแต่ลูกค้าโทรสั่งผมก็แลนส่งเขาครับ
ค่ะเพราะที่
มื้อนึงนี่เฮาซื้อปลาหลายปานใดล่ะ
มือนึงเนี่ยก็แล้วแต่ไทบ้านหาได้น้อยได้หลายครับถ้าไทบ้านหาได้หลายก็ซื้อหลายครับประมาณ 3,000 คือ 4,000 นี่แหละครับ เป็นอยู่ประมาณนี้ครับ
แล้วพี่มาขายได้เท่าไหร่
ก็ขายได้อยู่กำไรอยู่กับประมาณ800 900นี่แหละครับพอได้ใส่พอลูกได้ไปโรงเรียนครับ
ค่ะ เฮ็ดมาจากปีแล้วค่ะพี่
เฮ็ดมา12 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขาพี่เป็นยัง
นะครับ
ขาพี่เป็น
อ๋อขาผมนี่มอไซค์ล้มครับ
ปีใด
พิการแล้วจะ
พิการครับ2535ครับขาด2535จนเท่าวันนี้แหละครับ ใส่ขาเทียมครับ
เฮ็ดงานหนักของเขา
เฮ็ดงานหนักบ่ได้ผมก็เลยเรียนขายจังซี่ครับเลยเรียนขายปลาเพราะว่าเขาไปแบกไปหามเฮ็ดงานก่อสร้างน้ำเพิ่นบ่ได้นะครับ
พอติดเครื่องเสียงเราเป็นยังไงพี่
ติดเครื่องเสียงแล้วลูกค้าหลายครับ
ขายดี
ขายดีขึ้นกว่าเก่าครับ
คนรู้จัก
คนหูจักหลายครับผม เขาหูจักหลายแล้วครับผมไปเขตได้ขายเบิดบ้านไม้หน้าโพหนองสองห้องพยัคฆ์ป่าท้ายครับ
มาทุกมื้อ
ครับเบิดคู่มือครับผมจะมีแต่ลูกค้าประจำเพิ่นสงสารเพิ่นก็เลยอุดหนุนนะครับ ครับผม ทางแบบว่าเพิ่นเห็นเฮาพิการจังซี่นะครับเพิ่นก็ว่าคนสู้ชีวิตเพิ่นก็เลยซอยอุดหนุนครับจังเขามานี่แหละพวกสัมปสามิตรพี่ๆเพิ่นก็ซอยอุดหนุนครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ไปใช้เป็นลูกพัก